สวัสดีครับร้านคราดติดรถไถเอกวิวัฒน์การช่างครับวันนี้มาติดคราดให้ลูกค้า ครับเป็น รุ่นยันมา72 แรงนะครับ ก็ลองให้ลูกค้าเลยครับผม
อันนี้ฐานผมยังไม่ได้ตั้งเฉยๆยังไม่ได้ตั้งฐานใช้
อ๋อ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับมันผมใช้ดันไปเลยผมไม่ได้ตั้ง
ครับผมลูกค้าท่านใดโทรสอบถามได้เลยครับมีทุกรุ่นครับ
ไม่น่าจะมีปัญหา
ครับ ครับผมก็จะประมาณนี้ครับดินทรายครับผม ครับเป็นผาน24 นิ้ว7 ใบนะครับ ครับลูกค้าท่านใดสนใจรุ่นไหนก็โทรสอบถามได้เลย0630237430ครับผม ครับผมร้าน คราดติดรถไถเอกวัฒน์การช่าง ครับยินดีรับใช้ ครับทุกคนครับผม ครับโทรได้เลยนะครับโทรได้ตลอดครับโทร0630237430นะครับ จะประมาณนี้ครับ
ผมตั้งฐานแป๊บนึง เดี๋ยวผมก็เหยียบฐาน
ครับผม ครับเดี๋ยวให้พี่เจ้าของรถตั้งผ่านครับผม น้องคนขับมันถนัดแต่รถเล็กๆไม่เคยขับรถใหญ่ <laughs> ครับ
นะครับ
ก็ยังไม่คล่อง
เลียนายเลียหางเขาเยอะเลียพระเลียหางครับ หางน้องเนาะ เนี่ยส่วนมากผมจะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ
ครับผมก็คือให้มันถึงร่องที่เราไปทีแรกอย่าให้มันเป็นร่องเหมือนร่องมันให้มัน เรียบใช่ไหมไอตัวคาดมันก็มีแค่กด
ให้กดให้มันเรียบ
ให้เรียบอย่างเดียวครับ
คือให้มันตีได้แตกเวลาทำให้เราได้ทำงานได้นะ
ครับผมไอ ใช่ ใช่ครับเวลาเราไถ มันก็ขึ้นอยู่กับที่เราปรับผานนั่นแหละ
ครับ
จะเป็นคูมันไหมหรือว่า
เพราะว่ารอบแรกนี่ผมจะไม่วางคาดอยู่แล้ว
ครับ
ผมจะวางคาดรอบสองก็คือตอนที่ผมจะหว่านแล้วผมจะปั่น
อ๋อครับก็คือรอบแรกเหมือนมุมอย่างเงี้ยพี่ก็พับคาดขึ้นแล้วก็ดึงออกก่อนก็ได้ ครับผมมันโอ้เก่งอยู่แล้วผมดูการไถผมก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยครับบางครั้งไปเจอลูกค้าที่มือใหม่จริงๆโหนานครับ
ครับ
เผื่อเขาจะเข้าใจถ้าแบบนี้ไม่ต้องคุยเยอะครับ <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะ ครับผมก็อยู่ประมาณนี้ครับผมลูกค้าท่านใดโทรสนใจก็โทรสอบถามได้เลยครับ โทรตรง0630237430นะครับขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ